อ่ะสวัสดีครับแม่ไพ่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้นะครับ ช่วงนี้เรียกล่าแม่ไพ่ไม่แรงเนาะ
ค่ะ
อืมล่าสุดนี้ว่าเขาตัวเดียวกันเป็นตัว
เข้า เก้าหก
เก้าหกเนาะรัฐบาลไทยเนาะ
<chuckles> รัฐบาลไทย
ที่ไอ้ผีเพันถือหนังสือมาอันวะถือหนังสือ
ค่ะ
ตัวหนังสือมา
ตัวหนังสือตัวสีแดง
ตัวสีแดง
แม่น
นะครับ
มันไปออกรัฐบาล
บัดนี้สิเริ่ม
นอกรัฐบาลไทยเนาะ
เริ่มอาการใหม่บ่มาอยู่สองสองคืนพุ่นตั่ว
วันนี้ อืม
บ่มาสองคืนไปฝันเห็นแต่คนตาย
ครับเอาวันนี้สิมาตาม
คนฝันเห็นผู้อื่นมันล่ะบ่คิวแหม
เอาตัวผู้นี้เนาะ
เป็นจั่งใดบ่
ผู้นี้จะแม่นเนาะ
ผู้นี้แม่น
อืมยายไพฝันว่าผู้ใดก็ ก็เสียชีวิตมันบ่แม่น
อืมเป็นพระเยซู
ต้องฝันเห็นผู้นี้จั่งแม่น
ผู้นี้เนาะ
คันคันเพิ่นบ่มาน่ะคือฝันเห็นแต่คนตายมันหั้งบ่เข้าของเรามันบ่แม่นของเราแหม
อืมคนตายก็หกศูนย์เก้าศูนย์
อืม
จะมาถึงเนาะ
มันบ่นั่น
มันออกเล่า
มันต้องฝัน
คันคันเพิ่นบอกเพิ่นเพิ่นบอกเป็นโตเนาะได้
เพื่อออกเล่าแทน เอา
ต้องแม่น
บ่ได้ก็ใกล้เคียงแม่นบ่
ครับผม
ต้องแม่นผู้เก่าจั่ง จั่งแม่น ยายไพว่า
ข้อยบอกเจ้าสองเก้าคันแม่นเจ้าศูนย์เก้าเลยนั่นถูกอีกแม่นบ่
คนตายก็เก้าศูนย์หกศูนย์ก็ได้
อืมนั่นล่ะ
พอคนตายมันเป็นหกศูนย์
อืม
เขากับหัวหกก็เป็นเก้า
เก้าพระเยซูเพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะ
อืม อืมเอาป่านนี้เอาไม่ละเอานะครับอืมช่วงนี้เล่าวกำลังมาแรง
อืม
อืม เอฟ ซี ขอมาลาอยากได้เล่าวไม่ไพ่ไม่ไพ่ฟัดว่างใด
ก็ฝันว่าเพิ่นมาบอกนั่นล่ะมาบอก
ผู้ใดบัดเนี่ย
ผู้เก่า
ผู้แม่นๆนี่บ่
อือ ต้องแม่นผู้แม่นแม่นเด้อ
ผู้แม่นๆแต่ว่ามาใหม่บัดนี้สิมาใหม่เด้บัดนี้
เพิ่นว่าจั่งซี้บ่
เพิ่นว่ามันมันครบแล้วเอาสมุดมาให้ให้ได้อยู่สองสองงวดแม่นบ่ล่ะให้มันมันครบในสมุดนี่ให้ได้สองงวดบัดนี้เพิ่นเลยสิมาใหม่เพิ่นพักว่าหั้นสองงวดพู้นเดะ
ขอเพิ่นพัก
เพราะเพราะว่าเพราะพักหยังเพราะว่าสมุดอยู่นำเราบ่ทันได้ออกตัวหนึ่งอะเพิ่นสิให้มันออกครบซะก่อนจั่งซี้แหมมันเลยครบแล้วบัดนี้
อืม เพิ่นว่า
แม่น
เพิ่นเลยมาใหม่ติ
มาใหม่อ่าอันอยู่สมุดเอาเอามาได้ชัดๆเลยนี่เพิ่นเอามาให้คักๆนั่นเพิ่นเลยบ่มาสองคืนแม่นบ่ยายตุ้ยอืม
อืมอืม
ค่ะ
บ่มาสองคืนบาก็เลยฝันไปทั่วทีป <coughs> ฝันว่าพระเยซูตาย
อือ ฝันบ่แม่นผู้เก่ามันบ่แม่นเนาะ ยายไพว่า
อืมมันมันจั่งใดล่ะมันมันบ่แม่นที่เจ้าของ
อืม
ไทบ้านเราตั่วจ้า
เอาเพิ่นมาบอกไปแมวไพ่ล่าสุดนี่
หือ
มาบอกเมื่อคืนหน่อยสิ
มาบอกแล้ว
เมื่อคืนนี่เห็นบ่
แม่น
เอาเอาตัวใดเอาพี่น้องฟังมานำเนี่ย
เอารถกายก่อนอันนี้
เอาเพิ่นวางได้เมื่อคืนนี่
คืนนี้เพิ่นก็ว่าเลขมันสิมีเก้าแต่สิมีสี่สี่กับเก้าติ
เพิ่นวางซั่นบ่
ว่าจั่งซั้นตั่ว
เป็นผู้เก่าวะ
ผู้เก่า
ผู้ที่เพิ่นเอาหนังสมุดสีแดงมาให้แม่นบ่
แม่น
อืมเพิ่นมาจังไดเพิ่นมาเนี่ย
เพิ่นมาเพิ่นก็มาส่องเบิ่งคือเก่านั่นล่ะ
หน้าบ้านบ่
มามามามื้อมื้อคืนวานนี่มานั่งอยู่เตียงเดะ
โอ
มานั่งซอมซอมอยู่ครอบครัวนี่ล่ะอยู่ครัวนี่ล่ะซอมตั้งหน้าไปหาพ่อใหญ่หมานแม่นมานั่งนั่งอยู่เตียงล่ะมานั่งสูบยาอยู่นี่จั่งอั่นเสียงผู้ชายมาบอกข้อยว่าจั่งซี้แหม
้ อืม
อันนำมื้อเช้าใส่บาตรนั่นล่ะพะนะ บ่ข้อยเหลียวเบิ่งตนโตก็บ่มีแหม
อืม อืม
บัดนี้ข้อยเลยไปสามเขาเจ้าว่าใส่บาตรบ่บ่ข้อยไปเว้าให้ยายตูมฟัง จักผู้ใดมาบอกข้อยไปใส่บาตรข้อยเหลียวหาคนก็บ่เห็นเสียงผู้ชาย ยามมื้อเช้าใส่บาตรนั่นล่ะพะนะ
ใช่ป่ะบัดนี้
บ่แล้วข้อยตื่นสวยๆบักตีบอันมันเมาเหล้ามามันมาอั่นเล่นอยู่นำพ่อใหญ่มันตีหนึ่งพู้นมันจั่งเมีย
โอ้จะเลยนอนดึก
นอนดึกบ่ได้นอนซ้ำพู้นล่ะ
อืมก็เลยบ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่ตื่นสวยสวย
เอาให้ถือใส่เพิ่นเด้อนี่ถือกันนี่
นึ่งข้าว
เพิ่นอยาก
บัดบัดนี้อั่นเมื่อคืนนี่จั่งฝันจั่งซี้เด้อ
สิใส่บาตร
เออเอาเอาครับ
ก็สิบอกว่าเพิ่นว่าเลขมันมันสิมีอั่นศูนย์ ศูนย์เก้าสี่
อืม เพิ่นบอกว่าบ่ได้เขียนบ่
บ่บอกนี่ล่ะ
บอกเนาะ
อืมบ่ได้เขียนคันเขียนก็สิว่าเขียนล่ะหมอรวย
เออมันก็สอบไว้ซั่นล่ะ
เราต้องเออเราก็เรา
หน้าที่สอนเนาะ
เราก็เว้าไปจั่งซี้ล่ะ
เพิ่นเขียนให้เป็นบิลล่ะติ
บัดนี้ อันเลขสองตัวนั่นเลขสองตัวก็ให้อยู่เดะ
ให้ติ
ให้
ตัวใด
ให้สี่เกต
อืม
อืม
ลอยมาบ่
อันอันอันสีแดงอยู่ตัวนี้
โอ้ตัว
สี่เกต
โอ้ตัว
ศูนย์เก้า
อันสามตัวเป็นบอกก็ซื้อ
อันนี้บอกอันอันนี้อันนี้อัน้นี้สิเป็นร้อยมาก
โอ สีเกตที่เขียนให้เลย
สี่เกตสองตัว
อืมสีแดง
สีแดง
ลอยมาหรือหรือเพิ่นบอกหรือ
เพิ่นเพิ่นก็บอกนี่ล่ะแต่ว่าแฮ่งอั่นมันเป็นสีเพิ่นว่าสีแดงนี่เพิ่นสิว่ามันมาแล้วมันมาแรงนี่ตัวนี้
เขียนให้บ่ โอ้มาแล้วเนาะสีมาแล้วมาแห้ง
แม่น มันมาแรง อยู่ตัวนี้ล่ะ
อืมสองชุดเท่านี้เนาะอันนี้เพิ่น
แม่น
สีเกตเพิ่นเขียนให้เล่นบ่
สี่เกตนี่ล่ะเพิ่นเอาให้แต่ว่า
เขียนให้หยัง
ตัวนี้เพิ่นจั่งบอกนี่นี่นี่
โอ
ตัว้นี้เว้าตัวนี้
ซุมเนี่ยเพิ่นน้อง
ตัวตัวบนบอกเนาะ
เขียนให้
อืม
ตัวล่างเขียนให้เนาะ
เออตัวล่างเขียนให้
เขียนปากกาสีแดงบ่
จักจักสิล่างสิบนเด้อก็เอามันบนนำแหน่
เออบนล่างอะเนาะ
เราก็บ่แน่บ่นอนเดะอิหยังก็ได้แม่นบ่คันยายตุ้ย
อืม โอ้ฝันเป็นแต่สมแบบมาซี่ขอไม้ดีตัวเนี่ย ฝันดีฝันแกงฝัน ง่ายๆเนาะแม่ไพ่เนาะ
แม่นไฟออกเด้อมื้อแลงนี่เด้อ
อืม เอาตัวกันไปนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับตัวกันก็
ตัวกันไว้นำแหน่เด้อ
อืม ศูนย์หกสี่
อืม
ชุดกันเนาะอืม
ตัวกัน ตัวกัน
ให้สี่เกตจะเป็นสี่หนึ่งก็ได้
นั่นเห็นบ่เพิ่นเฮ็ดลง
ก็บ่อยากให้หลายตัวดอกญาติมันหลายไปหน้า
อืม นั่นล่ะ
เอาแขนเท่านี้ละกันได้สามตัวพ่ออืม พี่น้องตัดเลนเป็นบ่เนาะบาดนี้เนาะ
บางบางหันคันสองเก้าบางหันคันแม่นยายตุ้ยเอาศูนย์เก้าลงเวีย
เออ อืม
ลาวบางหัน ถือเปียบแม่นบ่ยายตุ้ยเอ้ยยายตุ้ยบ่เอาขึ้นเอาแล้วให้หมารวยนี่ขึ้นเลย
ศูนย์เก้าศูนย์หก
สามสี่
อืม
อืม
เอาตัดให้น้ำเด้อพี่น้องเนาะญาติพี่น้องว่าตัดว่าเป็น
ตัวกัน อืมตัดนั่นล่ะ
ไอ้อืม ไอ้สิว่าตัดให้ก็จะโอ้ยคิดบอกซะ
แม่น
อืม บางที่เห็นเลขมันก็คือดอกเด้
คิดออกตัว
เกิดในเห็นในใจโอ้มักอยู่เด้อคือมักเก้าซี่อยู่นี่
อืม
ก็สิขึ้นเป็นอันเป็นเนาะ
สี่สี่เก้า
เอาอย่าว่าหลายเด้อพี่น้องเนาะ
ให้กลับเอาเด้อสี่เก้าเก้าสี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย
อืมอืม
เอฟ ซี ก็ได้ ให้พิจารณาเบิ่งเอา
ครับ
อืม
ผู้มาบอกตัวสีแดงวันนี้มาบอกอีกแล้วเด้อนะครับวันนี้เนาะ
มาบอกอีกก็เด้ออันแดงๆนี่เด้อ
เออพวกเก่าเลยล่ะ
อืมก็กลับเอาจักสิบนสิล่างตอนละ
พวก ตัวที่เพิ่นบอกคือศูนย์เก้าสี่เด้อนะครับ
อืม
ตัวเพิ่นเขียนให้ตัวสีแดงคือสี่เจ็ดนะครับ
อืม
บ่เลยก็ตัดลงให้น้ำเนี่ยนะครับเพราะว่าหาพี่น้องตัดบ่เป็นก็เลยลงให้เป็นศูนย์เก้าศูนย์หกเก้าสี่หกสี่ตัวเพิ่นเขียนให้ตัวสีแดงคือสี่เจ็ดนะครับตัวกันสามตัวอีกตัวหนึ่งคือศูนย์หกสี่นะครับเป็นตัวกันเด้อนะครับพี่น้องมักตัวใดก็ลองพิจารณามาเอาสิกลับหัวก็ได้บ่กลับหัวก็ได้เนาะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
อืม เรียกว่ากลับตับแตกเขาว่า <laughs> นะครับอืม สามารถเรียนตัวหน้าได้นะศูนย์หกสิก็ได้นะเนาะ ศูนย์เก้าก็ได้นะครับพี่น้องเออทุนน้อยก็เล่นเก้าสี่หกสี่สี่เจ็ดเท่านี้ก็ได้
ค่ะ
ผู้ทุนหลักก็อาจจะเป็นเล่นเก้าศูนย์เก้าสิก็ได้ศูนย์หกก็ได้
เก้า สี่ศูนย์เก้า
แต่ตามที่เบิ่ง เบิ่งส่วนใหญ่แล้วเลขแม่ไพ่มักออกตัวใดไม่ตื้อจำได้บ่ มักออกชุดหน้าหรือชุดท้าย
มักออกชุด
มันก็มันเก้าเก้าหกเนาะ
ตัวหน้าแต่เก่าหน้าตรงๆออกเก้าเด้
มักออกชุดจั่งซี้เดะ
มันมัน คันแม่นอันเลขมันก็ออกตัวหน้าตัว
มักออกชุดหน้า
ชุดหน้าบอกแม่ไพ่หรือชุด
อืมชุดหน้า
แม่นเดะเนาะนี่จั่งซี้
ชุดหน้าหรือชุดท้ายดีๆ
เออ ชุดหน้า
ชุดหน้าบ่ยายไพ
สมมุติว่าว่างหันเนาะ
เออ
มันก็เป็นเก้าหกมันว่าซั่น มันเป็นเก้าหกเลขไทยอันนี้ก็ห้าห้าหก
บ่เข้าใจอยู่แต่ว่าหมายถึงว่าเลขสามตัวตัวเองก็ไม่ตื้อจำได้บ่
สามตัวงวด
มาหันเนี่ย
เก้าหกว่าหั้นมันอยู่ข้างหน้าข้างหลัง
เอามาดูเจ้าของเจ้า
หกเก้าหกหกเก้าหก
หกเก้าหกโอ
เอามาเบิ่ง
แม่นเก้าอ้ยู่กลาง
ติ
แม่น
เออแสดงว่าแสดงว่าล้าง
งวดว่างหั้น
หกเก้าหก
ก็ได้นาก็ได้เนาะ
อืม
อืมอืม
ว่ามันหกเก้าหกเลข เลขเก้ามันอยู่กลาง
ครับ เอามีไพ่ย่ำข้อฟันทีหนึ่งนะหาพี่น้องเพื่อนเข้าใจ มีไพ่ฟันอะไรก่อนมันขึ้นล่าสุดเนี่ย
ล่าสุดฝันว่าเพิ่นมาบอกนี่ล่ะเพิ่นก็มานั่งอยู่เตียงสูบยาอยู่นี่ล่ะเพิ่นตั้งหน้าไว้ทางพ่อใหญ่หมานนี่ล่ะเพิ่นก็บ่ได้เว้าอิหยังดอกเพิ่นก็เลยว่า คันอยากได้เลขนั่น เอาศูนย์เก้า ศูนย์เก้าสี่เด้อ
ครับ
บัดนี้อันตัวแดงๆเพิ่นก็เลยเขียนให้ นี่ล่ะตัวสิมาแรงว่าจั่งซี้
อืมตัวแมลง
ตัวมาแรง
ซี่พร้อมปะ
สี่สี่เกต
ว่าเพิ่นซี่หรือเพิ่น
เพิ่นก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะนี่ตัวสิมาแรงเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ล่ะอยู่เตียง
โอ้เพิ่นซี่ซี่ใส่ซี่เกียรเลย
แม่น
สีแดง
สีแดงนี่จั่งซี้ล่ะ
โอ้ยถือใจ เอฟ ซี เพิ่นทุนหน่อยเนาะ
สี่เจ็ด
เอาลองเด้อนะบ่ได้มักซี่เกียรทุนหน่อย
อืม จักสิเป็นล่างเป็นบน
แต่ว่าสามตัวก็ลองเบิ่งเนาะไม่ตื่นเนาะ
มองหัน
ค่ะ
อืม
ขับหัวน้ำแน่ก็ดีนะครับเนาะ เพื่อได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะสำหรับแม่ไพ่ภาคล่างนี่ลาวเพิ่นมาแห้งได้หรือลาวเพิ่นเข้ามาหาหกเจ็ดงวดซ้อนแล้ว
แม่น
เอานะครับวันนี้มารวยกับแม่ตุ้ยตามให้เราเด้อเนาะ
ค่ะ
อืม เอฟ ซี ขอมากก็ฝากจัดให้มื้อนี้ ถ้าไปถ่ายบัตรประชาชนเออแม่น ไปขอไปร้องแพทย์อยู่เบิดมื้อ
อืม
ไปแต่เช้าจนคอนเสิร์ตก็บ่ได้ <laughs> คนหลายครับเหมือนคนป่วยนะครับอืม เอาตามนั้นเด้อนะครับ
จ้า
อืมไปลองขอมากก็ฟ้าวจัดให้เลย นะเฮาก็ถือว่าทำงานแบบ เบิกสุดความสามารถกับไปได้เนาะฟ้าวไปเนาะไม่ตื้อเนาะ
ค่ะ เอฟ ซี ก็ขออาจารย์นั้นอาจารย์นี้
อืม เอาสำหรับพี่น้องให้โชคให้มาเนาะ
ตามหน้าที่
อืม
อืมกลับไปไพ่เด้อสวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีค่ะ